โอ้ยพี่น้อง ข้อยสิเว้าเรื่องผิดหวังให้ฟังเด้อ มื้อนี้ข้อยตั้งใจสิมาเที่ยวทะเลอยู่ชลบุรีนะฮะ บัดทีนี้คนขับรถเพิ่นน่ะมันติดธุระด่วนพะนะ คนขับรถข้อยจ้างมาเป็นคนไทยเนาะ ก็เป็นญาติกันนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นติดธุระด่วนนะฮะ ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งทะเลซ้ำนะฮะ ขี่รถกายนะฮะ ก็เลยได้เป็นคอนเทนต์ใหม่ออกมานะครับ อ๋อ ก่อนอื่นสิไปเข้าเรื่อง เดี๋ยวขออนุญาตสำบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะ FC ทุกคน สำบายดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวลาวนะฮะ สปป. บ้านเฮานะฮะ มื้อนี้ข้อยสิถามพี่น้องชาวลาวนะ ที่อาศัยอยู่ชลบุรีนะ พี่น้องฮู้จักบ่ครับว่าหม่องนี้คือถนนเส้นใดเนี่ย อันเนี้ยคือถนนละแวกใดของชลบุรีนะฮะ มื้อนี้ผมตั้งใจสิมาเที่ยว แต่ว่าผมบ่ได้ลงรถนะ อ้ายเขาเจ้าลาวติดภารกิจด่วน ติดธุระด่วน ติดเวียกติดงานด่วน มีสายโทรศัพท์เข้ามา โอ้ย ขะน้อยบ่ได้ฮอดตะลงรถซ้ำ ก็เลยได้โชคดีได้นั่งหน้ารถเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยได้ถ่ายแต่วิดีโอเก็บไว้นะฮะ ก็เลยมาทวยกันเล่นๆนะฮะ มาทวยกันเล่นๆว่าหม่องนี้มันหม่องใดเนี่ย มีต้นบักพร้าวหลายๆนะ มีต้นบักพร้าวหลายๆ แล้วก็จอด รถจอดหลายๆนะฮะ ต้นบักพร้าวอยู่ทางขวามือทางซ้ายมือเต็มไปเบิดเลยนี่ครับ โดยผู้ใดฮู้จักนะ ผู้ใดฮู้จักว่าหม่องนี้แม่นหม่องใดนี่ ลองพิมพ์มาเบิ่งดู เอา ผู้ใดเก่งว่าหม่องนี้แม่นหม่องใดของชลบุรี ประเทศไทยเนี่ย หม่องข้อยที่ตั้งใจสิมาเที่ยวนั่นล่ะ แต่ว่าข้อยบ่ได้เที่ยว ข้อยก็เลย บ่แม่นว่าตั้งใจสิมาเที่ยวนั่นล่ะ บัดทีนี้อันคนขับรถเพิ่นติดภารกิจก่อน โอ้ย บ่ได้เที่ยวซ้ำ ได้เบิ่งแต่ยอดปลายตาล ได้เบิ่งแต่ยอดต้นบักตาล ต้นบักพร้าว <laughs> กับรถหลายหลาย โอ้ย ก็มาฮอดหม่องนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ ก็ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะว่า ก็แล้วก็ได้ เห็นแวบๆด้าน เห็น บ่ได้ ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ลงรถเนาะ แต่ว่าก็เห็นทะเลอยู่ ก็ดีใจแล้วล่ะ แค่นั้นล่ะ แต่ว่าสิ น้าบ่าวน่ะสิฮุบไปก่อน สิบ่บอกว่าหม่องนี้มันหม่องใดนะ สิให้ทุกคนลองทายมาเบิ่งดู หม่องใด <laughs> นะ เดี๋ยวรอให้โชเฟอร์เพิ่นเฮ็ดธุระแล้วๆนะฮะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาใหม่นะ สิถ่ายบรรยากาศข้างล่าง ลงไปรถ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งดีๆนะฮะ มื้อก่อนนี่ข้อยจำได้ว่า บ่แม่นมื้อก่อนบ่ได้ หลายปีกายนี่ข้อยจำได้ว่า ข้อยเบิ่งในยูทูบเบอร์นะ ในยูทูบนะ ซุมยูทูบเบอร์เขาเอามาลงหม่องเนี่ย มันสิมีไอ้ป้ายโป๊ยเซียนนั่นแหม อยู่ฝั่ง ข้างต้นบักตาลแหม ข้างต้นบักพร้าวแหม หลายๆ แหม นั่นล่ะ เอ๊ะ มารอบนี้แปลกใจเว้ย บ่มีป้ายโป๊ยเซียนวะ มันไปไสวะ ก็งึดอยู่ดอก แต่ว่าคันบ่มีป้ายโป๊ยเซียนแบบนี้มันก็ดีกันเด้ล่ะ ด้านข้างรถ เอ้ย ด้านข้างทางก็สิได้เห็นแบบทัศนียภาพเบิดแล้ว ข้อยใช้คำศัพท์แน่นอนวะ <laughs> เอ้ย ข้อยเรียนหนังสือมากันเด้ล่ะ สิได้เห็นบรรยากาศข้างทางได้ชัดเจนเนาะ บ่มีป้ายโป๊ยเซียน ไอ้ป้ายโทรทัศน์ใหญ่นั่นแหม โทรทัศน์โป๊ยเซียนแหม อยู่ข้างทาง มาบัง บดบังนะฮะ ก็สิได้เห็น เขาเรียกว่า เห็นต้นบักพร้าว เห็นอิหยังได้หลายขึ้น นะฮะ โอ้ แต่ว่ามามื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ มื้อวันหยุด มื้อทุกคนบ่ได้เฮ็ดเวียกนะฮะ หลายๆ คนบ่ได้เฮ็ดเวียก เพิ่นก็มาเที่ยวกัน ก็ยังว่ารถบักติดบัก โอ้ย พี่น้อง 800,000 เลยรถอะ นะฮะ แต่ว่าไอ้ข้างหน้าก็ คันเบิ่งในวิดีโอมันก็สิรู้สึกว่าสิบ่ติดดอก แต่ว่าเลนที่ขี่เนี่ย ไอ้ฮูที่ขี่เนี่ย มันรถติด รถติดบัก 800,000 เลยเนี่ย ตอนนี้เวลานะ เวลาในแขนนะ ในนาฬิกา โมง ผมเบิ่ง ข่อยเบิ่งโมงแล้วว่ามันอยู่ประมาณจักประมาณเกือบๆ เที่ยงล่ะ ประมาณนั้นล่ะ ก็สิหิวข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวให้อ้ายชายเพิ่น คนขับรถอะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดธุระนะฮะ ก็สิมากินข้าวก่อนนะฮะ ไปเฮ็ดธุระแล้วก็สิพากันไปกินข้าว แล้วก็สิมาอีกรอบนึงนะฮะ แต่ว่ามื้อนี้ฮ้อนใจนะ ตื่นเต้นหลายเด้ ตื่นเต้นหลาย บ่ได้มานี่จักเทื่อ เห็นแต่ในรูปโทรทัศน์นะฮะ ประเทศ สปป. มันก็บ่มีทะเลเนาะ <laughs> สปป. ก็บ่มีทะเล แล้วก็เลยอยากมาเมืองนี้นะฮะ ก็มีทะเลเนาะ มีทะเลสาบ แต่ว่าบ่ได้ติดทะเลใหญ่ แต่ว่าเนี่ย อยู่ประเทศไทยเนี่ย ติดทะเลใหญ่เนาะ มื้อนี้ข้อยโชคดีหลาย มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ได้มาหลายหม่องนะฮะ ได้มาหลายหม่อง แต่เบิดเงินหลายบาทคือกัน <laughs> ได้มาหลายหม่องนะฮะ อยู่เป็นเดือนแล้วละ อยู่ประเทศไทยนั่นน่ะ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มา เอ้ย คือทรงสิมักๆ นี่ล่ะ ทรงมักๆ ประเทศไทยนี่ล่ะข้อย แนวกินมันแซ่บแหม แนวกินมันแซ่บ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถนนหนทางนะ มันบ่เป็นหลุมเป็นบ่อคือบ้านข้อย เรื่องของเรื่องอะ ที่ข้อยมักอะ คือหม่องหั้นล่ะ บ่เป็นหลุมเป็นบ่อคือบ้านข้อย บ้านข้อยเป็นหลุมเป็นบ่อจักว่าอิหยัง ขับบ่ดีจักเม็ดรถอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ข้อยมักคือแบบถนนหนทางมันกว้างขวาง มันกว้างขวาง มันขี่รถง่ายนะฮะ ข้อยบ่มีรถดอก แต่ว่าข้อยนั่งนำเขานะ ข้อยนั่งนำเขาเจ้า แต่ว่าไอ้เอื้อยข้อยอะ เอื้อยข้อยลาวได้ผัวคนไทยเนาะ ได้ผัวคนไทย ข้อยก็มาแอมแปะนำเอื้อยข้อยล่ะ คันเบิ่งคลิปหลังๆ นะ เอื้อยข้อยสิมักใส่เสื้อสีแดงๆ สีส้มๆ อะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอื้อยข้อยอะ มักย่างออกหน้าข้อยอะ บ่ถ่าข้อยจักเทื่อ เห็นว่าข้อยเป็นบ้านนอกก็ตาม ย่างก่อนอย่างเดียว บ่ถ่าข้อยจักเทื่อ เอ้ย ข้อยก็เลยปวดหัวอยู่ <laughs> อีหยังวะ เห็นน้องขี้ร้ายก็จั่งใดย่างออกก่อนหน้าน้อง บ่ถ่าน้องจักเทื่อ ก็บ่เป็นหยัง ให้ลาวย่างไป ข้อยก็สิย่างนำก้นข่อยๆ ลาว แล้วก็ถ่ายรูปล่ะ ข้อยถ่ายรูป ข้อยมักถ่ายรูปเนาะ ลาวก็บ่มักถ่ายรูป ข้อยก็เสย ข้อย เขาเอิ้นหยังวะ มีโอกาสเนาะ มีโอกาสได้มาเที่ยวต่างประเทศ มีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองไทย เมืองเวียดนาม เมืองพม่า เมืองจีนจั่งซี้ ข้อยก็สิมักถ่ายรูปแบบนี้ละไว้ในโทรศัพท์นะฮะ ไปหลายๆ ประเทศ ข้อยมักประเทศไทยนี่ล่ะ เอาเว้าตามตรงซะ ข้อยมักประเทศไทย เพราะว่าอิหยัง ไปประเทศอื่นน่ะ ข้อยต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ ข้อยต้องแบบใช้ Google Translate แหม แต่ว่ามาประเทศไทยนี่ ข้อยบ่ต้องใช้หยังเลย เพราะว่าอิหยัง เอ้ย พ่อค้าแม่ค้าเว้าภาษาเดียวกันกับข้อยแหม ก็ดีแล้วล่ะ มันก็ดีหม่องหั้นละ มันบ่ต้อง เขาเอิ้นว่า บ่ต้องแบบปรับปรุงโตมากมาย บ่ต้องแบบไปเรียนภาษงภาษาอิหยังมากมายนะฮะ มานี่ก็เว้าได้เลยนะ เนี่ย ข้อยมักหม่องนี้ละ หม่องนี้ละ ข้อยก็ว่าสิไปหางานเฮ็ดอยู่ในไทยอยู่ดอก เพราะว่าข้อยมักเที่ยวประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ โอ้ ข้อยคือออกทะเลหลายแท้ <laughs> ข้อยตั้งใจว่าสิมาเที่ยวทะเลเด้มื้อนี้ ข้อยจั่งได้ไปเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแต่นี่ เอากลับมาทางทะเล อ่ะ ข้อยให้ทายอีกเทื่อนึง พี่น้อง หม่องเนี่ย ก่อนสิออกจากฮูนี้ได้อะ หมู่เจ้าอยู่ชลบุรีเนี่ย อยู่ประเทศไทยเนี่ย ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นใดของชลบุรี ลองทายมาเบิ่งดู ข้อยอยากฮู้จักว่าผู้ใดเป็น FC แท้ในช่องข้อยนะ ลองทายมาเบิ่งว่าหม่องนี้แม่นหม่องใดนะฮะ คันทายถืกนะฮะ มาเจอกันเด้อ มาเจอกันพี่น้อง มาเจอกันอยู่หม่องนี้ล่ะ แล้วก็เฮาก็จั่งนัดกันว่าเฮาสิมาเจอกันมื้อใดนะ เอา ส่ำนี้ก่อน สิไปเที่ยวหม่องใดก็สิลงคลิปให้ดูๆ นะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน อ้ายข้อยก็เป็นคนต่างประเทศนั่นล่ะ แต่ว่าก็เอ็นดูข้อยแหน่ <laughs> ข้อยจริงใจ ข้อยจริงใจ อ่ะ สวัสดี สำบายดีพี่น้อง ไปก่อน สวัสดีครับ สำบายดีครับ